ครับผมพามาดูหนังออกใหม่เอี่ยมนะครับ เป็นกล่อง Steelbook นะครับ Fast and Furious ภาค 9 นะครับ จะออกมาเป็น Steelbook จะออกมาสองแบบด้วยกันนะครับ คือ ปกด้านซ้ายมือนี่จะเป็นปกที่มีตัวรถแล้วเน้นนักแสดงนะครับ มีรูปนักแสดงอยู่นะครับ ส่วนปกที่2นะครับ จะเป็นรูปรถอย่างเดียว แล้วก็มี รูปเลข9นะครับ บอกว่าเป็นภาคที่9นะครับ ความสวยก็ต่างกันอยู่นะครับ พื้นเพของตัวภาค9นะครับ ก็มีพื้นสีออกสีดำนิดนึงนะครับ ทางนี้จะเป็นออกสีเขียวๆนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในว่า ผมขอจับตัวที่เป็นนักแสดงนะครับ มี สลิป J card ครอบเอาไว้1ชั้นนะครับ บอกว่าเป็น 4K Ultra HD นะครับ บวก Blu-ray นะครับ มี two version of the movie นะครับ ก็คือมี Director Cut แล้วก็ Theatrical Version ก็คือเป็นเวอร์ชันที่ผู้กำกับตัดต่อใหม่ แล้วก็เป็นเวอร์ชันที่ฉายในโรงภาพยนตร์ครับ เป็น Collectible Steelbook เป็น Steelbook สำหรับสะสมนะครับ ปกค่อนข้างจะสวยนะครับดูว่า ด้านข้างนะครับ เป็นตัว Fast นะครับ เป็นตัวออกสีเงินเงินนะครับ มีเลข 9 แล้วก็มี Fast Furious 9 นะครับ ด้านหลังนะครับ จะไปคล้าย ปกของอีกปกหนึ่งนะครับ เป็นเลข 9 แล้วก็มี รูปรถนะครับ นี่คือ ตัวปกแรกนะครับ ตามไป ดูปกที่ 2 กันบ้างนะครับ สลิปน่าจะคล้ายๆกันนะครับเหมือนกันนะครับ ปก 2 เป็นเน้นที่เลข 9 นะครับ มีตัวรถ อันนี้มีไฟส่องสว่าง2จุดนะครับ สองข้างเมื่อกี้เป็นสีเงินอันนี้เป็นสีดำนะครับ ไม่มีเลข 9 อยู่ด้านบนนะครับ เป็น Fast and Furious 9 ครับ ด้านหลังเป็น FF นะครับ Fast and Furious นะครับ ก็จะต่างออกไปนะครับ นี่ปกหลัง นี่ปกหน้า นี่ปกข้าง นี่จะมองเห็นว่าเป็นสี ตัวปกนี่เป็นสีเงินเป็นสีดำนะครับ มาดูด้านในกันดิมาดู ตัวสลิปก่อนว่าเขาแจ้งอะไรมาบ้างนะครับ สลิป J card นะครับเขาก็บอกลักษณะของ ก็คือ 4x นะครับ Sharper than Full HD เขาก็บอกประมาณบอกว่า 4K ก็คุณภาพก็จะสูงกว่า ตัว Full HD ธรรมดาทั้ง 4 เท่าเลยนะครับ แล้วก็จะบอกเรื่องย่อสั้นๆ เริ่มแต่เรื่องของดอมนะครับ ซึ่งเป็นตัว วินส์ดีเซลนะครับ แสดงอยู่นะครับเล่าเป็นเรื่องย่อแล้วก็ โปรยเป็นคำโปรยนะครับ พูดถึงเฟรนไชส์ของภาพยนตร์เรื่องนี้ ก็เดินทางมาถึงภาค 9 แล้วครับ ก็ ประมาณจะ ไล่ทันพวกหนังสยองขวัญหลาย ๆ เรื่องที่มีแฟรนไชส์ยาว ๆ อย่างพวก ศุกร์13 หรือฮาโลวีนนะครับ มี bonus feature นะครับ include มีทั้งในแบบฉบับ Director Cut แล้วก็ Theatrical Version นะครับ แล้วก็มีเก๊กเรียมีรายละเอียดของไอ้ bonus feature นะครับ แล้วก็บอกว่าเราจะดู 4K ได้ยังไงนะครับ ก็มีจอรองรับ 4K เครื่องเล่น 4K แล้วก็สาย HDMI High Speed นะครับนอกนั้นก็จะเป็นตรงนี้เป็นเครดิตของผู้กำกับ Director นะครับ เป็นจัสตินลินนะครับ คนนี้ก็เป็นผู้ให้กำเนิดของ Fast and Furious นะครับ มีบางภาคที่เขาไม่ได้กำกับนะครับ ไม่ได้กำกับเองนะครับ ตอนนี้ภาค 9 ก็โดดมานั่งกำกับเองนะครับ นี่ก็เป็นสเปคของแผ่นนะครับ ตอนนี้เป็น 4K Ultra HD นะครับ สเปคก็คือ 1200 2160p UHD นะครับ เป็น HDR 10 Plus กับ Dolby Vision นะครับ ซึ่งเครื่องของเราก็ต้องรองรับตรงนี้ด้วยนะครับ มันถึงจะแสดงผลออกมาได้นะครับ ก็ความสว่างก็จะสูงกว่า HDR ทั่ว ๆ ไปนะครับ เฉดสีก็จะดีกว่าหน่อยนะครับ แต่ถ้าเครื่องไม่รองรับก็จะออกเป็น HDR ธรรมดา เป็นอัตราส่วนภาพเป็น 2.39 ต่อ 1 นะครับ เราบอกความยาวว่าฉบับฉายโรง theatrical นะครับ ยาว 142 นาทีฉบับ Director Cut ยาว 149 นาทีนะครับ ก็ Director Cut ก็จะยาวกว่า 7 นาทีนะครับ แล้วก็มีระบบเสียงนะครับ เป็นอังกฤษ Dolby Atmos ไทยมีเสียงไทยนะครับ เป็น Dolby Digital Plus 7.1 นะครับ และมีเสียงอื่นมากมายนะครับซับไตเติลมีอังกฤษมีไทยด้วยนะครับ มีซับไตเติลไทยนะครับ ส่วนสเปคของ Blu-ray นะครับ เขาบอกว่าเป็น 1080p นะครับ High Definition อัตราส่วนเหมือนกันครับ 2.39 ต่อ 1 นะครับ บอกความยาวนะครับ ฉบับฉายโรง 142 นาที Director Cut 149 นาที เสียงเป็นอังกฤษ Dolby Atmos ตัวนี้ให้ Atmos ทั้งเสียงทั้งแผ่น 4K และแผ่น Blu-ray นะครับ ไทยเป็น Dolby Digital Plus 7.1 Subtitle นะครับ Subtitle เป็น อังกฤษไทยนะครับ Subtitle ของตัว Blu-ray จะน้อยกว่า ของ 4K นะครับ นอกนั้นก็จะเป็นรายละเอียดโลโก้ต่างๆนะครับ ผู้จัดจำหน่ายบูมแมลงนะครับ ระบบภาพ HDR 10 Plus Dolby Atmos Dolby Vision Dolby Audio นะครับ ขึ้นมาเพียบเลยนะครับแล้วมี อ่ะโอเค ผ่านไป นะครับมีสลิป J card นะครับ มาดูด้านในกันนะครับ สลิปเหมือนเหมือนกันนะครับผมเปิดดูแล้ว นะครับ มันเหมือนกัน ดูด้านในกันนะครับ ด้านในไม่มีอะไรเลยนะครับเป็นพื้นเปล่าๆนะครับ ทั้งสองปกนะครับทั้งสองปกไม่ใช่นะครับปกที่สองนะครับ ปกตัวเลข9ด้านในจะให้รูปรถมานะครับต่างกันด้านในเอาดูที่ ครับ แล้วก็ไปดูฝั่งนี้ครับมี ฝั่งนี้ล้นมีรูปรถด้านในอันนึงนะครับตัวปกที่เป็นรูปเลข9นะครับไม่มีนักแสดง จะมีรถด้านในอยู่ด้วยแต่ด้าน ปกฝั่งนักแสดงนี่ไม่มีรูปอะไรเลยเดี๋ยวลองดูใต้แผ่นครับ ไม่มีจริงด้วยครับเอามาดูที่แผ่นเลยนะครับ ตัวแผ่นนะครับ ตัวนี้เป็น แผ่น 4K Ultra HD นะครับมีโลโก้ของ 4K Ultra HD อยู่ด้านล่างนะครับมีนักแสดงนะครับ ตัวแผ่นดู วงเฮโลแกรมก่อนนะครับมีอยู่3วงนะครับมี3วงเป็นแผ่นที่บรรจุได้100 GB นะครับ100 กิกนะครับ 4K ขนาด100 กิกเลยทีเดียวให้เต็มความจุมานะครับ น่าจะรวมเบื้องหลังเข้ามาด้วยนะครับ พักไปก่อน Blu-ray layout คล้ายๆกันนะครับต่างกันตรงที่ด้านล่างเป็น Blu-ray disc นะครับที่เขียนไว้นะครับ มีอยู่2วงนะครับ2วง ก็เป็นแผ่น50 จิกนะครับเป็นแผ่น Blu-ray บรรจุได้50 GB 50 จิก ตัวแผ่นก็น่าจะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยว ผมพลิกเปรียบเทียบให้ดูที่ตัวกล่องเผื่อว่า อยากจะสะสมแบบไหนนะครับก็ต่างกันอยู่ที่คนชอบนะครับเนี่ย อันนี้คือปกด้านในนะครับ อันนี้คือปกหน้านะครับและปกหลังนะครับ ก็สวยเป็นคนละแบบนะครับนี่ก็ดูตัว layout ใหญ่แล้วก็ดูอลังการนิดนึงนะครับดังนั้นก็จะได้นักแสดงเข้ามาเพิ่มนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูด้านในดีกว่าครับว่าด้านในให้อะไรมาบ้างนะครับ ผมลองแผ่น พามาดูแผ่น 4K Ultra HD นะครับก็เป็นโลโก้ Universal นะครับ ขึ้นมาภาพค่อนข้างจะสวยอยู่นะครับก็เป็นระบบ HDR นะครับ ตัวแผ่นบอกว่าเป็น Dolby Vision ด้วยนะครับ เป็น HDR 10 Plus เพียงแต่ว่าเครื่องเล่นผมอาจจะไม่รองรับระบบตรงนี้นะครับก็จะดูเป็น HDR ธรรมดาซึ่งภาพก็ถือว่าสวยอยู่นะครับ ขึ้นมาเมนูนะครับ เป็น HDR นะครับ ภาพค่อนข้างจะสว่างนะครับ เลือกเป็นอังกฤษเลยนะครับ มีไทยเลือกเมนูได้ เลือกไทยจากเมนูหน้าก็จะได้เป็นเสียงไทยขึ้นมาเลยนะครับ ตัวสัญลักษณ์ของ Universal นะครับ ก็จะใช้เป็นโลโก้แทนตัวหนังสือเมนูนะครับก็มีแต่ Home Play Chapter ระบบเสียง Subtitle แล้วก็ Special Feature หรือ Bonus Feature นะครับ ซึ่งก็จะให้หน้าต่างเล็กอยู่ด้านขวามืออยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเบาเสียงนิดนึงนะครับเดี๋ยวว่าเสียงบางทีมัน มีลิขสิทธิ์ด้วยนะครับ ผมไม่แน่ใจ นะครับ ก็จะมี นะครับเอาเข้าไปดูที่ ระบบเสียงก่อนเลยนะครับ มีอังกฤษนะครับ Dolby Atmos นะครับ ชัดเจนนะครับ เลือก Dolby Atmos มีเสียงไทยเลือกเสียงไทยได้นะครับ ไปดูที่ Subtitle นะครับ ขึ้นมามีอังกฤษสเปนโปรตุเกสนะครับ มีเสียงซับไตเติลไทยตรงนี้นะครับ เลือกซับไตเติลไทยนะครับ มาดูในหมวด Chapter นะครับ Chapter มีอยู่ทั้งหมด20 Chapter นะครับ เลือกได้ มาดูที่หลังจากผมเลือกซับไทยตรง หมวดเมนูซับไตเติลแล้วนะครับ มาดูว่า bonus feature นะครับ เข้ามานะครับจะมี Play All ก็คือเล่นทุกอันมาดูว่ามีทั้งหมดให้อยู่มากน้อยแค่ไหนนะครับ มี Get Real มี F9 All In มี Practically Fast นะครับ 3 4 5 6 7 7 เมนูหลักใหญ่ๆนะครับ มีอยู่ bonus feature ค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีตัว เด่นก็คือตัว feature commentary with producer co-writer นะครับ แล้วก็ director ผู้กำกับจัสตินลินนะครับ คือถ้าเราเลือกเปิด on ตัวนี้เวลาเราชมภาพยนตร์นะครับ ก็จะเป็นเสียงของผู้กำกับเข้ามาบรรยายนะครับ ในแต่ละฉากที่เขาได้ทำขึ้นมาว่ามีอะไรบ้างยังไงบ้างนะครับ ถ้าใครชอบอยากดูตัวคำบรรยายของผู้กำกับก็เข้ามาเปิด on ตรงนี้ได้นะครับ สำหรับเบื้องหลังดูว่ามีซับไตเติลไทยไหมเอาลองดูจอห์นซีนา supercar superfan นะครับ ในหมวดซุปเปอร์คาร์ของจอห์นซีนานะครับ เดี๋ยวเข้าไปเมนูครับมีซับไตเติลไทยให้นะครับ โอ้นี่ถือว่า แค่ดูรถก็คุ้มแล้วครับ รถเยอะมากนะครับ รถซุปเปอร์คาร์นะครับ ก็จะมีซับไตเติลไทยให้นะครับ ถือว่า แฟนๆทั้งคนที่ชอบ แฟรนไชส์ของ Fast and Furious และคนรักรถนะครับก็หาดูได้จาก Fast and Furious ถือว่าคุ้มเห็นรถหลายยี่ห้อหลายรุ่นเลยเชียวแหละนะครับ โอเค กลับไป เนี่ยฟีเจอร์ถือว่าให้ค่อนข้างเยอะนะครับ ผมลองยกตัวอย่าง F9 All In นะครับเบื้องหลังการถ่ายทำนะครับ สวาย Enter เข้ามา โอ้โห นอกจาก Play All และเมนูย่อยเต็มไปหมดเลยนะครับ ผมยังดูไม่จบนะครับ ดูไม่หมดนะครับ เพราะผมเพิ่งได้แผ่นมานะครับ ก็ดูจากตัวหนังไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาดูลองดูเบื้องหลังดูว่าโอ้โหเยอะจริงๆนะดูยังไม่หมดค่อยๆทยอยดูนะครับ อย่างน้อยก็มีซับไตเติลไทยนะครับ ใคร ลองไปดูก็ได้นะครับเพราะแผ่นเพิ่งวางจำหน่ายนะครับ สำหรับ ที่บอกว่าหน้าปกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ทำมา2เวอร์ชันก็คือเป็นเวอร์ชัน Director Cut กับเวอร์ชันที่เป็นฉายภาพยนตร์ในโรงนะครับ ก็ลองมาดูครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ถ้าเข้าไปที่ Play นะครับ มันจะให้เลือกก่อนเลยนะครับ ว่าจะเลือกเป็น Theatrical Version หรือ Director Cut นะครับ ผมก็ดูฉบับ Director Cut ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ได้ดูฉบับ Theatrical Version นะครับ ก็ ใครอยากจะเปรียบเทียบว่ามันเพิ่มฉากไหนก็ลองไปเปิดดูได้นะครับแต่ผมไม่เปิดผมเปิดฉากยาวเลย ผมดูจบฉากยาวเลยนะครับสำหรับคุณนะใครที่ยังไม่เคยดู ผมจะไม่ spoil เยอะมากนะครับขออนุญาตเล่าเรื่องย่อ สั้นๆนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของ ดอมนะครับโดมินิกโตเรโตนะครับ ก็คือตัวของ วินดีเซลนะครับ ก็ได้รับภารกิจจาก Mister Nobody ของรัฐบาลให้มาช่วยเหลือในการ ตามหาเพราะว่าผู้ก่อการร้ายชุดหนึ่งได้พยายามจารกรรมนะครับ เอา เครื่องมือที่ใช้ควบคุมอาวุธที่ทำลายล้างโลกได้ว่างั้นเถอะนะครับ ก็ร้อนถึงตัวพระเอกก็ต้องรวบรวมทีม Fast and Furious นะครับ ซึ่งตัวแสดงเก่าๆก็มาค่อนข้างจะเยอะในเรื่องนี้นะครับ บางคนที่หายไปได้คิดว่าตายไปแล้วโผล่มาก็มีนะครับ แล้วก็ดูเบื้องหลังว่ามายังไงนะครับ แล้วก็ตัวหนังเองก็ ผูกพันก็คือเล่าเรื่องราวสมัยเป็นวัยรุ่นของตัว ดอมด้วยนะครับกับครอบครัวเขานะครับ แล้วจะเกี่ยวพันยังไงเนื้อเรื่องจะเดินไปยังไงก็ไปดูต่อนะครับ ตัวในภาคนี้ก็จะมีตัวร้ายที่เป็นฝีมือทัดเทียมกันออกมาต่อกรนะครับ ก็คือจอห์นซีนาครับพระเอก จาก วงการมวยปล้ำนะครับ ซึ่งเล่นหนังแอคชั่นหลาย ๆ เรื่องนะครับ ตอนนี้ก็มาเป็นคู่ปรับตัวฉกาจของ ตัววินดีเซลเองนะครับ แล้วก็มีตัวไฟเซอร์นะครับชาลิสเซียรอนเล่นอยู่นะครับ ก็มาแผงฤทธิ์นะครับ เป็นตัวที่เชี่ยวชาญคอมพิวเตอร์นะครับ หนังเรื่องนี้ให้ฉากแอคชั่นค่อนข้างจะเยอะมากนะครับเรียกว่าให้จนหลุดโลกหลุดโลกจริงๆนะครับ คือหลุดนอกโลกเลยนะครับผมไม่ได้ไปชนนะครับ แต่ว่าต้องไปดูจริงจะรู้ว่าหลุดโลกจริง ๆนะครับ แล้วก็ ระบบภาพนะครับ ถือว่าค่อนข้างทำได้ดีนะครับ จะมีติงก็คือฉากที่ตัวบอกเล่าถึงเรื่องราวตอนเป็นวัยรุ่นของตัวพระเอก ตัวดอมเองว่าเฮ้ยตัวนี้ตอนเป็นวัยรุ่นเป็นยังไงนะครับ มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับเขาบ้าง ตัวหนังค่อนข้างพอเป็นภาพอดีตนี่ ภาพค่อนข้างจะมีเม็ดหยาบ แต่ผมเข้าใจว่าน่าเป็นความประสงค์ของผู้กำกับนะครับว่าหรือแทนที่เขาจะใช้เป็นภาพขาวดำเป็นภาพในอดีต หรือใช้เป็นภาพสีซีเปียนะครับ เป็นภาพเก่าๆเขาก็ใช้วิธีใช้เม็ดหยาบขึ้นเหมือนเทคโนโลยีของอดีตยังสู้ของปัจจุบันไม่ได้นะครับ แต่ภาพปัจจุบันถือว่าทำออกมาได้สวยนะครับ ถือว่าสวยงามเลยทีเดียวสำหรับคนที่จะไปลองภาพหรือเสียงก็ไม่ผิดหวังนะครับ ถือว่าระบบเสียงนี่โอ้โหเด็ดขาดมากด้วยความที่ตัวหนังแอคชั่นอยู่ตลอดเวลานะครับ เสียง surround หลังนะครับ เสียง Atmos ทำมาได้ค่อนข้างจะดีมากเลยทีเดียวนะครับ เปิดฉากโชว์ถือว่าโอ้โหนี่ เฉพาะฉากที่รถตัวบรรทุกตัวยาวๆเหมือนรถพ่วง หุ้มเกราะนะครับ วิ่งอยู่หรือฉากต้นเรื่องที่ตัวรถไปปฏิบัติการเพื่อจะแย่งชิงอาวุธนะครับ โอ้เชื่อว่าฉากโอเวอร์นี่เพียบเลยนะครับ ใครที่มีเครื่องเสียงดีๆนะครับ เอาไปลองได้เลยนะครับ เรื่องนี้โอ้เสียง ถือว่าวิ่งมาทุกที่ทุกทางทีเดียวเชียวนะครับน่าจะถูกใจคนที่ ชอบเล่นเครื่องเสียงเป็นหลักนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูตัวแผ่น Blu-ray ว่าคุณภาพเป็นไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเข้าเมนูของ Blu-ray มาเป็นโลโก้ Universal Picture นะครับ เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าความสว่างความเข้มของภาพ จะด้อยกว่า เพราะว่าสู้ตรงระบบ HDR ไม่ได้นะครับ เข้าเมนูจะคล้ายๆกันนะครับ รูปแบบมีภาษาผมเลือกอังกฤษนะครับ เมนูคล้ายๆกันเลยนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ มาดูระบบเสียงนะครับ แผ่น Blu-ray ให้อังกฤษ Dolby Atmos มาเหมือนกันกับแผ่น 4K Ultra HD มีเสียงไทยนะครับ ซับไตเติลนะครับ ให้มาน้อยกว่าของ Blu-ray แผ่น 4K นิดหน่อยนะครับ แต่ก็ยังให้หลักๆก็คือเราต้องการซับไทยนะครับ มีซับไทยนะครับ chapter เหมือนกันครับ 20 chapter นะครับ ส่วน bonus feature นะครับ มีเท่ากันไหมเอ่ย 3 4 5 6 7 เหมือนกันนะครับ commentary ของผู้กำกับก็เหมือนกันนะครับ ลองดูมีซับไทยไหมครับ เมื่อกี้ผมเปิดเมนูของจอห์นซีน่าซุปเปอร์คาร์ไปแล้วครับเอาดู F9 All In แล้วกันครับ โอ้ให้มาเพียบเลยนะครับ ผมยังดูไม่หมดเลยนะครับ แต่ดูจากหน้าเมนูก็เบื้องหลังของแผ่น Blu-ray กับ 4K จะเหมือนกันนะครับ ลองดูสักอันแล้วกันนะครับ ว่ามีซับไทยไหม อ๋อมีนะครับ เดี๋ยวเล่าย้อนหลังไปหลายปีเลยทีเดียวเชียว มีซับไตเติลไทยนะครับ แต่ดูจากเบื้องหลังที่ได้ดูจากแผ่น Blu-ray กับแผ่น 4K แผ่น 4K เบื้องหลังก็ชัดกว่าอยู่ดีนะครับ เบื้องหลังก็ชัดกว่าแผ่น Blu-ray อยู่ดีนะครับ ขออนุญาตเสริมท้ายนะครับ เดี๋ยวขอเข้าไปดูก่อนว่าตัว Play 2เวอร์ชันเหมือนกันหรือเปล่านะครับ พอเข้าไปที่เมนู Play นะครับ ขึ้นมามี2เวอร์ชันเหมือนกัน Blu-ray ก็มี2เวอร์ชันนะครับ ตัว 4K ก็มี2เวอร์ชันนะครับ ท้ายสุดนี้นะครับ ตัว Fast and Furious นะครับ ตัวภาค 9 นะครับ เป็น steelbook สำหรับเก็บสะสมมีอยู่2ปกด้วยกันนะครับ ก็คือปกที่เน้นนักแสดงกับเป็นเลข 9 แล้วก็ตัวรถนะครับ แล้วแต่ใครชอบนะครับ ซึ่งตัวตอนต้นคลิปผมได้ ให้ดูชัดๆไปแล้วนะครับ ก็เป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่แนะนำไปเก็บได้นะครับ ใครที่ติดตามแฟรนไชส์ชุดนี้มาก็เดินทางมาถึงภาคที่ 9 จริงๆ เรื่องนี้มีอีกหนึ่งตอนย่อยคือ Hobbs and Shaw ที่ออกมาก่อนหน้านี้นะครับ ก็เป็น9+1 ใกล้ไรทัน Star Wars Star Wars มี9+2 นะครับ ก็คือบวกของ Rogue One กับของฮันโซโลไปนะครับใกล้แล้วล่ะ เดี๋ยวภาค 10 ก็น่าจะกำลังทำอยู่นะครับ ก็ใครที่ชอบหนังที่เป็นแอคชั่นจากไปลองเครื่องเสียงที่บ้านนะครับ ผมก็แนะนำได้นะครับ เก็บสะสมได้นะครับ ภาพยนตร์สนุกมากนะครับลุ้นระทึกตลอดนะครับ ผมขอจบการรีวิวสำหรับ Fast and Furious 9 ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเอาหนังใหม่ๆมารีวิวเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ